ยังอยู่ต่อกันที่การทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีได้ลงนามแต่งตั้งที่ปรึกษารวมทั้งหมด เก้า คนค่ะ เพื่อที่จะให้การบริหารราชการแผ่นดิน และการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สำหรับที่ปรึกษาทั้ง เก้า คนนะคะ ก็ประกอบไปด้วยคนที่หนึ่งก็คือนายกิติรัตน์ ณ ระนอง ซึ่งท่านนี้เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่วนอีก แปด คนค่ะ ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาก็ประกอบไปด้วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า ท่านถัดไปนะคะ คุณพิชัยชุนหวชิระ หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านภาคเอกชน โดยเป็นประธานกรรมการบริษัทเอกชนค่ะ ถัดมาคือนายสุพนิชใจวัฒน์ นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรม ประธานที่ปรึกษานโยบายด้านกีฬาพรรคเพื่อไทย และนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย รวมทั้งยังเคยเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติด้วย
มาที่อีกหนึ่งท่านนะครับนายพิชิตชื่นบานหัวหน้าทีมทนายความของครอบครัวชินวัตรนะครับก็เคยมีการรายงานนะครับว่ามีชื่อติดอยู่ในโผครม.เศรษฐาหนึ่งด้วยในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับมาดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกแทนอีกท่านหนึ่งคือนายชลทิศสุรัสวดีนะครับอธิบดีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้เข้ามาทำงานการเมืองเป็นคณะทำงานนโยบายที่ดินและก็สิ่งแวดล้อมของสิ่งแวดล้อมของทางพรรคเพื่อไทยครับ
ส่วนสองท่านสุดท้ายนะคะ ก็คือนายชัยวัชรงค์ค่ะ เป็นนักวิชาการด้านการเกษตรสมัยใหม่ คณะกรรมการด้านเศรษฐกิจและการเกษตร ปัจจุบันเนี่ยนั่งตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และท่านสุดท้ายนะคะ นายสุรยุทธ์ทวีกุลวัฒน์ อดีตผู้อำนวยการใหญ่สายการเงินบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนค่ะ
นี่ก็คือรายชื่อตำแหน่งของที่ปรึกษานายกทั้งเก้าท่านนะครับ
ค่ะ